รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อย กว่าประเทศทั่วโลก เข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปวัฒนธรรม รวมถึงภูมิปัญญาวิถีชีวิตชุมชน และแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ
สัมผัสธรรมชาติเมืองระยอง เดินชิวบนหาดทรายพร้อมสายลมชมทุ่งโปรงทอง เจิดจรัสทรงคุณค่าเป็นต้นแบบในทุกบทบาท คนดีสี่ภาคเทปพิเศษ สัมภาษณ์เจาะลึกทุกมิติ นางเอกตลอดกาล คุณกวางกมลชนกเขมะโยธิน และชวนทำอาหารที่พี่น้องมุสลิมนิยมรับประทานกันกับเมนู แกงมาซาล่าไก่
เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาคกับสิงหาพาแม่เที่ยว พบกับพิธีกรสาวสวยน้องน้ำทิพย์ของเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนตามเธอไปเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาคสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมืองระยองนอกจากมีท้องทะเลที่สวยงาม หนึ่งในนั้นยังมี unseen อย่างทุ่งโปรงทอง ที่แอบซ่อนความงดงามอยู่เอาไว้ภายใต้ป่าชายเลนด้านนอกที่ปกคลุมอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิถีสี่ภาควันนี้นะคะน้ำทิพย์ขอแนะนำสิงหาพาแม่เที่ยวที่จังหวัดระยองค่ะ มาชาร์จพลังกับธรรมชาติสวยๆ ซึ่งตอนนี้น้ำทิพย์อยู่ที่ทุ่งโปรงทองตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลง อยากรู้แล้วว่าข้างในจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมจุดชมวิวทุ่งโปรงทอง ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ โอ้โห แต่ว่าน้ำทิพย์ยิ่งมองเนี่ยยิ่งเหมือนพรมน่าเอาตัวเองลงไปนอนมากๆเลยค่ะ และที่เรียกว่าทุ่งโปรงทองนะคะ ก็เพราะว่าใบสีเขียวๆที่เราเห็นเนี่ยมาจากต้นโปรงค่ะ และเมื่อกระทบกับแสงแดดนะคะ ก็กลายเป็นสีทองอร่าม ถือว่าเป็นความงดงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเลยค่ะ
เต็มอิ่มกับทุ่งโปรงทองแล้ว มาที่นี่ยังสามารถนั่งเรือชมบรรยากาศผืนน้ำป่าชายเลนได้อีกด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ มาที่นี่แล้วอยากพาคุณแม่และครอบครัวมาเที่ยว เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ
ลัดเลาะเดินบนสะพานไม้ จุดเชื่อมใจป่าใหญ่กับคนเล็ก ธรรมชาติเสกสรรสิ่งวิเศษ ไร้ขอบเขตพันธนาการความงดงาม แต่แม้ว่าจะงามสักเพียงไหน ต้องมีวันเสื่อมสิ้นไปตามเวลา เทียบกับรักแม่ที่อยู่คู่ชีวา มิหาค่าอื่นใดเทียมได้เลย
ล่องเรือชมวิวป่าชายเลนกันไปแล้ว มาถึงกันที่จังหวัดระยองทั้งที่ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ หาดแม่รำพึง นักท่องเที่ยวชอบมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่ค่ะ
มาเที่ยวที่หาดแม่รำพึง ก่อนนั่งชมวิวทะเลสวยๆ สามารถซื้ออาหารจากคุณลุงคุณป้ามานั่งทานกันก่อนได้นะคะ ทานไปชมวิวไป ฟินสุดๆไปเลยค่ะ
วันนี้น้ำทิพย์มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ได้ชมวิวและได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ยิ่งถ้าได้มากับครอบครัวนะคะ รับรองว่าพิเศษสุด ๆ ไปเลยค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว สวยงามมากเลยนะคะ ต้องพาคุณแม่ไปให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากนะคะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ ได้รับเกียรติจากศิลปินหญิงผู้คร่ำวอดในวงการบันเทิงไทยมากว่า สามสิบ ปี ชีวิตการทำงานประสบความสำเร็จสูงสุด เจิดจรัสทรงคุณค่า การันตีด้วยรางวัลเมขลา นักแสดงนำหญิงดีเด่นจากละครเรื่องคู่กรรม และละครเรื่องอาญารักษ์ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ด นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สาขาละครโทรทัศน์ จากเรื่องบ่วงเล่ห์เสน่หา ในฐานะคนของประชาชนก็สง่างามเป็นที่รักยิ่งของแฟนคลับ จึงนับเป็นบุคคลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติอย่างแท้จริง พิสูจน์คำกล่าวนี้ด้วยรางวัลอันทรงเกียรติที่ได้รับการยกย่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สาม รางวัล ได้แก่ รางวัลเกียรติยศ ศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลนักแสดงเจ้าบทบาทหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องบ่วงใบบุญ จากงาน Global Star Media Awards สองพันยี่สิบสอง และรางวัลครอบครัวต้นแบบแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากงาน Great Mother's Day Awards เรามาสัมผัสตัวตนและเปิดมุมคิดการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สุภาพสตรีผู้สง่างามในทุกช่วงของชีวิต คุณกวาง กมลชนก เขมโยธิน
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ สุภาพสตรีผู้มีความสง่างามในทุกช่วงชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกมิติ คุณกวางกมลชนกเขมโยธินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห เรียกว่าวันนี้พี่กวางมาแบบสวยสะพรั่งสดใสมากมาย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
กาลเวลาทำอะไรพี่กวางไม่ได้ค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาออกรายการนี้อีกครั้งหนึ่งเจอน้องปอ
ค่ะ โอ้โหเราตื่นเต้นมากวันนี้ เพราะว่าเป็นปีทองของพี่กวางจริงๆ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่ถึงปลายปีเลย กวาดไปแล้วตั้งสามรางวัลเกิดอะไรขึ้นคะคุณขา
อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่กวางไม่ได้คาดคิดนะคะก็ดีใจมากนะคะมันเป็นความบังเอิญ
อืม ค่ะ
มันเป็นความโชคดี
แหมแหมโอ้ ไม่ใช่บังเอิญโชคดีแล้วค่ะ งานนี้ต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน เริ่มกันเลยนะคะ กับรางวัลแรก ศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นรางวัลที่ภูมิใจมากนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
สมัยเรียนธรรมศาสตร์ก็มีความรักแล้วก็ผูกพันจนเรียนจบมา
ค่ะ
ก็ได้ทำงานให้มหาวิทยาลัยอยู่ต่อเนื่อง กลับไปสอนลีดรุ่นน้อง ช่วยกิจกรรมงานฟุตบอลประเพณี ไปเดินพาเหรด
ที่
ออกทีวีรับโทรศัพท์รับบริจาคให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
ก็คือทำต่อเนื่องมามันก็กี่ปีแล้วล่ะ ไม่อยากนับเลยอ่ะ
โอ้ อย่านับเลยค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เข้าวงการนะคะ
โอ้สามสิบ กว่าปีแล้ว โอ้โฮ แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้น ตอนเป็นนักศึกษานี่สิคะ ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวใช่ไหม เห็นบอกว่ากิจกรรมเยอะมากเลย
พี่พี่เป็นคนที่ที่มีความคิดนี่ก็สอนลูกนะคะว่า
ค่ะ
เออไม่ควรเรียนหนังสืออย่างเดียวต้องตั้งใจเรียนแต่เวลาที่ว่างเนี่ยเอามาทำกิจกรรมทีนี้ตัวเองเนี่ยเออมีโอกาสได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยในงานฟุตบอลประเพณีแล้วก็เล่นกีฬาเล่นวอลเลย์บอลก็เขาชวนไปก็ทำหมดนะคะตั้งแต่สี่ปีที่อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮแล้ว
ธรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วตรงนั้นมีส่วนที่เข้ามาสนับสนุนพี่กวางตอนเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยไหมคะ?
พี่คิดว่าอดีตมันมันให้ปัจจุบันอยู่แล้วอะค่ะอะไรที่เราทำมาจากอดีตสมมติตอนอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยเออมันก็มีฐานมาจากราชินีเรียนราชินีนะคะตอนอยู่ราชินีก็มีฐานมาจากครอบครัวที่อบรมมาจะได้รางวัลทุกปีตั้งแต่เด็กๆนะคะก็เป็นหัวหน้าห้องด้วยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเพื่อนแซวเนี่ยเราก็เสียเซลล์เหมือนกันว่า
อืม อา อืม ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนหาว่าเหมือนเอ๊ะหรือเราไม่ได้สมควรได้จริง
ถึงได้รางวัลบ่อย
ทำไมถึงได้บ่อยเพื่อนแซวเราก็นึกในใจอ๋อครูราชินีอาจจะรักเราให้รางวัลเราบ่อยแต่จริงๆแล้วเราเคยประกวดมารยาทที่ที่หนึ่งเราเคยไปวาดรูปออกรายการยุวทัศน์เราทำชื่อเสียงให้โรงเรียนมาตลอดมันต้องย้อนกลับมาว่าทำไมล่ะถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะเราเป็นเด็กดีไงเพราะเราตั้งใจเรียนหนังสือไง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละเพื่อส่วนรวมไงเราก็เลยได้รางวัลต่างๆนานามาเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนกระทั่งอยู่ธรรมศาสตร์วันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่านี่แหละคือบทพิสูจน์ตอนที่อยู่ปีสามเนี่ยมหาวิทยาลัยเรียกไปบอกว่ากวางคุณได้รางวัลผู้มีความประพฤติดีจากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยไม่ใช่ของธรรมศาสตร์ด้วยนะคือพุทธสมาคมจะ
อืม ค่ะ อืมเป็นบเป็นองค์กรภายนอกที่มองเห็น
ใช่องค์กรภายนอกที่ที่คงจะติดต่อไปทางมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็คงนำเสนอชื่อ
ค่ะ ค่ะ
และเราก็ได้รับปรากฏว่ามหาวิทยาลัยไม่รู้ว่ารางวัลนี้กวางเคยได้รับแล้วตอนอยู่สมัยราชินี
อ๋อ ค่ะ
จากสมเด็จพระสังฆราช
เห็นบอกว่าศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้มีนักแสดงหรือว่าอยู่ในวงการบันเทิงไปรับเท่าไรนี่คือ
ค่ะ ศิษย์เก่าดีเด่นมันไม่ใช่แปลว่าคุณเป็นดาราแล้วคุณจะได้ไงศิษย์เก่าดีเด่นคือคนที่เป็นศิษย์เก่าที่ดีเด่น
ค่ะ อืม
ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่จะถึงขั้นได้รางวัลนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการระดับสูง
อ๋อ
หรือไม่ก็ ทูตเอกอัครราชทูต
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดรัฐมนตรีหรือนักธุรกิจที่ใหญ่ๆที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆค่ะแล้วก็ต้องทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเราก็อาจจะเป็นนักแสดงคนแรก
อา อืม
นะคะ ที่ที่ได้รางวัลนี้ก็รู้สึกว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็มีคุณค่ามาก แต่เรารู้สึกภูมิใจมากเวลาพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เราไม่ได้สนิทสนมด้วยเนี่ยเขาเขียนแมสเซจมาบอกว่า
แสดงความยินดีใช่ไหมคะ
สมแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจ พี่ว่าอยากจะบอกปออย่างนี้ค่ะว่า รางวัลอะไรก็ตามเนี่ยเป็นวัตถุ
ค่ะ
ที่เขาอุปโลกขึ้นมาว่าคนนี้ทำความดีเอาอันนี้ให้
ค่ะ
แต่รางวัลที่แท้จริงที่มันมีความสุขที่สุดเนี่ยคือรางวัลทางใจ
ค่ะ
คือการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างและสังคม
อืม และแน่นอนนั่นคือรางวัลแรกที่เราได้มองเห็นความเป็นตัวตนของพี่กวางในช่วงวัยเรียนพอจบออกมาก็ยังย้อนกลับไปตอบแทนพระคุณคุณครูบาอาจารย์นะคะจนกระทั่งมาถึงรางวัลที่สองของปีนี้ที่ได้รับล่าสุดเลยนะคะก็คือรางวัลนักแสดงเจ้าบทบาทหญิงยอดเยี่ยมประจำปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลนี้สมศักดิ์ศรีนักแสดงมากๆบ่วงใบบุญค่ะพี่กวาง
โอ้ขอบคุณค่ะ พวงไปบุญเนี่ยเป็นเป็นละครที่พลิกบทบาทมากที่สุดในชีวิตเลยเป็นคุณนายดอกรักเนี่ยนะคะซึ่งเล่นบทร้ายมากแต่เดินเรื่องแล้วก็เป็นการร้ายที่สลับซับซ้อนมากมันสะท้อนให้เห็นถึงคนเราเนี่ยบางคนสร้างภาพไว้อย่างหนึ่งตัวจริงเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคนแม่พระแสนดีนุ่งขาวห่มขาวแต่ใจเนี่ยร้ายกาจผิดศีลธรรมอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องสะท้อนมุมนี้ซึ่งมันท้าทายแล้วก็ยากเหลือเกินก็ไม่นึกว่าจะมีคนมาเห็นคุณค่าแล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตเนี้ยจะมีคนกล้าให้บทนี้นะคะเพราะว่าตัวเองเป็นนางเอกที่ภาพลักษณ์ที่ดูภายนอกที่ทุกคนเห็นว่าเป็นนางเอกนางเอก
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยอ่อนหวานแล้วถูกกระทำมาตลอด
ค่ะ
พอถึงวันที่เราอยู่ในวงการมานานเนี่ยเราอยากจะเล่นอะไรที่ฉีกออกไปแล้วก็ท้าทายมากๆแต่ไม่นึกว่าเขาจะให้ท้าทายขนาดนี้คือ
ค่ะ อืม
ด้านหนึ่งของตัวละครเนี่ยคือเรา
ค่ะ
คือคือดูเป็นนางเอก
ค่ะ
แต่อีกซีกหนึ่งของตัวละครเนี่ยคือนางร้าย
ใช
มากๆเลยในตัวเดียวกันน่ากลัวเออน่ากลัวเพราะว่าบางทีก็ร้ายลึกบางทีก็ร้ายอกออกมาเลยหันหน้าไปทางนี้เป็นอย่างหันหน้าไปอีกทาง
่น่ากลัวด้วยน่ากลัวมาก ใช
หันทาง่นี้ร้องไห้ได้หันมาอีกทีนึงสะใจอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ของการแสดงที่พี่กวางทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและสมกับรางวัลนี้จริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะก็ไม่นึกว่าจะทำได้นะคะ
แต่นะคะ ค่ะนั่นคือรางวัลแห่งความสำเร็จในการทำงาน
ค่ะ
และต่อด้วยรางวัลนี้ค่ะสำคัญมากสะท้อนตัวตนพี่กวางอย่างแท้จริงนั่นคือรางวัลครอบครัวต้นแบบแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบครัวเขมโยธินโอ้โหขอปรบมือดังๆค่ะคือเหมาะสมมากคือเหมาะสมมากเลยพี่กวางค่ะรางวัลนี้ชัดเจนจริงๆล่าสุดวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่น็อตกับลูกๆค่ะเริ่มที่พี่น็อตก่อนเลย
ค่ะ โอ้โหขอบคุณค่ะ สบายดี เปลี่ยนไปตามวัยนะคะ เพราะว่าด้วยสถานภาพที่เรามีลูกแล้วลูกเราค่อยๆโตขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการดำเนินชีวิตที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามสภาพที่ควรจะเป็นนะคะ
ค่ะ ก็เรียกว่าพี่น็อตเป็นสามีดีเด่นแห่งชาติอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ
สำหรับพี่นะ
เป๊ะปังเป๊ะปังอยู่แล้วนะคะ
<laughs> คือคือหมายถึงว่าครอบครัวเราเนี่ยอาศัยความเสมอต้นเสมอปลาย พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากคือเราไม่ได้เปลี่ยนเขาตั้งแต่แต่งงานแล้วนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่ก่อนแต่งงานเปลี่ยนนะ
ค่ะ
พี่น็อตสูบบุหรี่ พี่น็อตต้องเลิก
ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนแต่พอแต่งงานแล้วไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเขา
ค่ะอืม อื ม
แล้ว แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนจนวันนี้ก็คือยังมีความรักกันอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ
ไปที่ลูกๆบ้างค่ะ
ค่ะ
วันแรกที่เห็นน้องเน็ตแต่งชุดนักศึกษาเข้ามหาวิทยาลัย น้องเรียนที่
จุฬาคณะบาไซค่ะ
จุฬาโอ้โห
เพิ่ง เพิ่งเข้าไปได้ปีหนึ่ง นี่กำลังขึ้น ขึ้นปีสองแล้ว เปิดเทอมปีสองแล้วค่ะ
หล่อมากน้องเน็ต รู้สึกไงที่เห็นลูกชายเราเติบโต
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ใส่ชุดนักศึกษาวันนั้นวันแรกค่ะ ความรู้สึกของคุณแม่
ก็ดีใจมาก จริงๆ พี่ พี่ดีใจตั้งแต่วันที่เขาลองชุด <laughs> วันที่ซื้อไปซื้อชุดแล้วให้เขาลอง
โอ้โห โอ้โห น่าปลื้มใจจริงๆเพราะ
ลองที่บ้าน โอ้ย คุณแม่ถ่ายรูปใหญ่เลย หลายมุมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเพราะกว่าจะเข้าไปได้ไม่ใช่ง่ายๆ
เออใช
น้องเน็ต่เรียนเก่งตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีมาก
ใช่ คือลุ้นมากว่าจะเข้าได้ไหม
ค่ะ
คือเขาก็อยากเข้าจุฬานะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าได้
คุณแม่ปลื้มมากนะคะ น้องเน็ตค่ะนะคะ
ทั้งที่คุณแม่อยู่ธรรมศาสตร์นะคะเนี่ย ลูกเลือกจุฬา
<laughs> โอ้โห สุดยอดน้องเนยล่ะคะ
น้องเนยก็ ก็อยากเข้าจุฬาเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้น้องเนยขึ้นเกรดสิบสองค่ะ กำลังดูหนังสือหนักเลย
ค่ะ
เขาอยากเข้าวิศวะ
โอ้ว้าว
แต่ว่าเป็นวิศวะ เอ ไอ ซึ่งคะแนนสูงที่สุด
โอ้โห
เป็นน่าจะเป็นคน หมายถึงว่าคนที่เข้าจะเลือก เอ ไอ ได้ต้องเป็นคนที่ได้คะแนน top top ของวิศวะจุฬานะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมอด้วย
เบื้องหลังความสำเร็จที่ได้รับรางวัลครอบครัวต้นแบบแห่งปีเนี่ย น่าสนใจมากท่านผู้ชมคะ พี่กวางรู้สึกยังไงกับรางวัลนี้คะ
พี่ก็มีความภูมิใจนะคะ รู้สึกภูมิใจว่า เอ่อ มีคนชื่นชมครอบครัวเรา มีคนเห็นเราเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆต้องบอกว่าทุกรางวัลที่ได้เนี่ย ไม่เคยที่จะทำอะไรคิดว่าทำแล้วเผื่อให้ใครเห็นแล้วได้รางวัล ไม่ได้คิดจริงๆนะคะปอ
ค่ะ
คือพี่คิดว่าคนหลายคนเนี่ยก็สมควรที่จะได้รางวัล แต่คนไม่เห็นเขานะคะ
อื
แต่ตัวเองต้องบอกว่าตรงนี้คือโชคดี
ม
คือทำแล้วมีคนเห็น
ค่ะ ค่ะ
และอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำมานาน
อื
ทำมาเรื่อยๆทำแบบ
ม
ทำจนเป็นธรรมชาติ ถ้าในเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกวางคนเดียว
ค่ะ
ต้องขึ้นอยู่กับพี่น็อตด้วย เรามีคู่ที่ดี
ค่ะ
เรามีคนที่ support เรามีลูกที่เชื่อฟัง อันนี้รางวัลนี้ก็ต้องมอบให้ลูกด้วย
อืม
เพราะว่าลูกอ่ะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ลูกจะเป็นอย่างเงี้ย
จริงค่ะ อันนี้
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพ่อแม่
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันประกอบกัน เราอยากให้ลูกเป็นยังไง เราทำความดีให้ลูกเห็น ก็ให้เวลาเขาให้มากที่สุด
ค่ะ
ความอบอุ่นในครอบครัวเอางี้ดีกว่า พี่เนี่ยเป็นคนที่เลือกครอบครัวมากกว่างาน
อืม ค่ะ แล้วพี่
ซึ่งอันนี้มันอาจจะทำยากนะ
แล้วมีเทคนิคด้วยนะ เลือกครอบครัวมากกว่างาน แต่บางทีก็เสียดายงาน เพราะต้องมาดูแลครอบครัว ไป ๆ มา ๆ เลยผสมผสานสองอย่างเข้าด้วยกันกับ
ก็เอาครอบครัวไปทำงาน
กับ <laughs>
เธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา เธอคือดอกหญ้าเธอใครไม่มองก็ไม่เห็น
เราเราไปเที่ยวเนี่ยแฟนๆอยากเห็นพี่กวางไม่เล่นละครไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยอ้าวก็ถ่ายคลิปอะไรกันไป
ค่ะ อือฮึ
ก็เห็นน้องเนทน้องเนยไปด้วยไม่ชอบสร้างภาพไม่ชอบต้องทำอะไรที่แบบว่าอุ๊ยแฟนคลับมาต้องทำอย่างนี้เปล่าเป็นอ่ย่างนี้แฟนคลับเดินมาก็เป็นอย่างนี้ถ้าจะพูดอะไรที่ไม่ได้เอาอกเอาใจเนี่ยก็คือจะพูดออกมาจากใจจริงๆว่าเช่น
อา ค่ะ ใช ค่ะ
สมมุติว่าเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไปรับรางวัลแฟนคลับวิ่งเข้ามาพี่กวางถ่ายรูปหน่อยค่ะไม่ใส่หน้ากากเลย
ค่ะ อืม
พี่ก็หันมามองพี่กวางถอดหน้ากากพี่ขอไม่ถอดนะคะ
อืม
ทำไมคะเนี่ยตรวจ เอ ที เค มาแล้วนะครับตรวจ เอ ที เค นะคะนะคะ เอ ที เค ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดโควิด
เนี่ยค่ะ ก็ให้ความรู้ด้านการสาธารณสุขอีกนะคะ <laughs>
ใช่ใช่คือคือพี่กวางก็อยากจะบอกว่าการตรวจ เอ ที เค แปลว่าวันนั้นคุณอาจจะไม่มีไม่พบเชื้อแต่เชื้ออาจจะมีอยู่ในตัวคุณเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้พี่จะบอกเลยว่าพี่ขออนุญาตไม่ถอด
ค่ะ อืม
และแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าวันนี้พี่ไม่ได้ตรวจ
อืม
เอ ที เค ด้วยนะคะ แฟนคลับก็ค่อยๆหยิบหน้ากากขึ้นมาใส่กัน
แฟนคลับเริ่มกลัวพี่กวาง
กลัวพี่กวางกลัวพี่กวางเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่ายิ่งช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเขาติดโควิดกักตัวไม่กี่วันออกมาแล้ว
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอยู่ในสังคมกับคนที่เขาอาจจะเป็นโควิดอยู่ก็ได้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เออพี่กวางจะเป็นคนที่พูดตรงๆแบบนี้
ค่ะ
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นการสนทนาที่คุณกวางแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะบุคคลสาธารณะที่สร้างทั้งความสุขและเป็นแบบอย่างที่ดี มุมมองความคิดอันลึกล้ำของสุภาพสตรีท่านนี้ยังมีอีกมากมาย ต้องติดตามกันให้ได้ในอาทิตย์หน้านะคะ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สุภาพสตรีผู้สง่างามในทุกช่วงของชีวิตคุณกวางกมลชนกเขมโยธิน
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูพิเศษที่เตรียมมาให้ท่านผู้ชมค่ะ ในชื่อว่าแกงมาซาล่าไก่ที่หอมเครื่องเทศมากๆ ไปชมกันเลยค่ะ
เมนูสี่ภาควันนี้เป็นเมนูที่พี่น้องมุสลิมนิยมรับประทานกันกับเมนูแกงมาซาล่าไก่จากร้านฟาริดาฟาตอนีกรุงเทพค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ เนื้ออกไก่หั่นชิ้น หอมหัวใหญ่หั่นชิ้น มะเขือเทศหั่นชิ้น ผักชีสับ ใบกระวาน ลูกเอล กามพลู พริกแกงแดง พริกอินเดียป่น ผงมาซาล่าหอมเจียว นมสด น้ำซุปไก่ น้ำมันพืช ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง และซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ วิธีการทำเริ่มจากตั้งน้ำมันไฟปานกลาง เพื่อผัดหอมหัวใหญ่หั่นชิ้น มะเขือเทศหั่นชิ้น และผักชีสับ ใส่ลูกเอล ใบกระวาน และกานพลู ลงไปผัดพร้อมกันจนส่งกลิ่นหอม จากนั้นใส่พริกแกงแดง ผงมาซาล่า พร้อมเติมน้ำซุปไก่ลงไปพอคลุกคลิก แล้วจึงใส่เนื้ออกไก่ แล้วก็ผัดให้เครื่องแกงเข้าเนื้อ ใส่พริกอินเดียป่น และเติมน้ำซุปไก่อีกครั้ง เพื่อไม่ให้แห้งเกินไป และเหยาะเคล็ดลับความอร่อยด้วย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตามด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทอง ผัดต่ออีกสักครู่ ปิดท้ายใส่นมสดเพื่อเพิ่มความเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายโรยหอมเจียว จัดเสิร์ฟคู่กับแป้งนาน หน้าตาน่ารับประทานมากๆ เป็นเมนูฮาลาลที่ทั้งหอมเครื่องแกง น้ำแกงก็เข้มข้น รสชาติอร่อยกลมกล่อมสุดๆค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้ง ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้า กฎหมายเลขห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ